เฮ้ยใจเย็น แต่ล้อมันใหญ่เนาะ ล้อมันใหญ่มาก
ยางมันใหญ่
แต่คันนี้เบากว่านะ
เบากว่าเบากว่า
คันนี้ยางมันเล็กไงเบากว่าคันนู้นมันดูหนักๆหน่อย นู่นน่ะเดี๋ยววนขวาไปนู่นเลยอ้อมสวนเนี่ย
น่าจะเปลี่ยนเกียร์อันเนี้ยมันกว่าเนี่ยมันปรึ๊บเนี้ย แต่หนูมันเหมือนมันเรียบอะ
นะ
มันเหมือนกับ
เหมือนกับอะไรวะพี่กำลังจะพูดว่าอะไร
เดี๋ยวเขาอัดกล้องอยู่
อ๋อ
นะ โอ้ถ่ายทำนะ ใส่เพลงประกอบเพราะๆสวยๆนะ หันมาทีรถวิ่งแล้ว
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ไม่มีรถตรงนี้เขาห้ามรถเข้า
อัดเลย เอาเหรอ มองการเจ้าหน้าที่
เลี้ยวขวาอ๋อ อุ้ยนี่ไม่เคยมาขนาดนี้เลยเนี่ย
ฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยววนขวาไปนะ วนรอบขวา จะสวย
ตัดเข้าเนี่ย เลี้ยวขวา
มันปั่นเสือหมอบเลยนะเนี่ยแฮนถ้าแฮนโค้งอีกหน่อยใช่เลยเนี่ย
เนี่ย นี่เลย
ฮะ
ถ้าหมอบก็ประมาณนี้เลย
เออ ฮะ
ต้อง set up ประมาณนี้เลย
ขวาเลยนั่นน่ะ
โอ้ยปวดหลัง
ขวาหน้าเลย
ดูแลขา
ถูกนี่แหละ
ห้ามจักรยาน เข้าพื้นที่
นี่จระเข้ จระเข้
ไปทางไหน
นั่นแหละซ้ายไป โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยว่ะ
สายไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน
คุยกันมันรู้เรื่องเหรอ
จริงร้านอาหารเยอะนะ
โอ้ย
ไง
ดี
ขี่ไปก่อนเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะกลับค่อยเปลี่ยน นะ
พี่เบนลองไหม
ลองไหม
ลองไหมมาผมขี่ให้ผมพี่เบนได้
เออ
นายอยากลองของผมใช่ไหม
ได้หมดแล้วมา
นายอยากลองใช่ไหมเออถ้านายอยากลองผมจะให้ลองแต่ถ้า
เออมา
ถามว่าอยากผมจะขี่ไหม
เป็นไงล่ะ พี่เบนเอ้ยพี่โหน่ง
ฮะ
มา
ไปทางนู้น
เนี่ย
ขวาหน้าขวา
ผมพูดไม่ออกอะงง
ไป
ขวาทางไหน
นู่นน่ะ
ขวาทางนี้อ่ะ
เป็นไง เป็นไงบ้าง
มันองคือมันไม่ใช่สายผมไง
ไม่ใช่มันสบายกว่าไหม
มันก็แบบชิวๆแบบปั่นมัน
ต้องขึ้นอีกหน่อยละใช่ไหม
ไม่
เตี้ยไป
บอร์ดต้องปรับขึ้นอยู่แล้วล่ะแต่แบบว่า มันอารมณ์แบบ
มันสบายเกินอ่ะ
มันสบายอ่ะมัน
ใช่ไหม แล้ว
มัน
คือเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่หรืออะไรเนี่ยตอนเขาออกแบบมาถึงได้ต่างไง คนที่ทำจักรยานมาเป็นร้อยปีเนี่ยนะ เขาต้องเขา
ลองผิดลองถูก
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะ
คิดแล้วคิดอีก
กว่าจะได้ใช่ไหม แล้ว
เออว่ะ
จักรยานที่เขาลงทุนอย่างหนักๆเนี่ยอย่างพวก
อันนี้มันเป็นวัยรุ่นไง
ของอเมริกาหรืออะไรเงี้ย
เฮ้ย
ถูกป่ะ
โอ้
ยี่ห้อระดับแชมป์โลกเนี่ย นะเขาก็จะ
อันเนี้ยมันอารมณ์เหมือนแบบพวกโรลส์รอยอ่ะ
เออ
เออแล้วอันนี้มันเหมือนแบบรถสปอร์ตเหมือนแบบอะไรเงี้ย
จ้างคนมาขี่เอ่ยจ้างนักปั่นดังๆที่ขี่มาทุกแนวเอ่ยแล้วมาลองดูแล้วก็ต้องคอมเมนต์ต้องอะไรนะ ว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องเปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับตัวไหนมันลื่น
ใช่ไหม
ตัวนี้มันปั่นสบายอย่างเดียวมันแบบ
เออ
ก็บอกว่าถึงสนาม5 โมง โอเค
ออกจากนี่ก็บ่าย 3
เออได้ พอได้ได้
ไปถึงบ้านพี่แดนก็ คุยนิดหน่อยแล้วก็
ใช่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 
แยกย้าย
ก็คิดว่าไปแค่นั้นแหละเดี๋ยวที่เหลือเราไปแค่ เผลอเราไม่ได้
<laughs> อ๋ออ๋อผลสุดท้ายวันนั้นที่ผมเอาจักรยานไปมัดนี่คือ
ฮะ
ที่เอาจักรยานไปมัดแล้วที่พี่หน่งเข้าไปคุยกับพี่หลุยนี่คือไอ้นี่ใช่ไหม
สุยต่อ ประมาณนั้น
อ๋อเข้าใจละ ถึงว่าแกล้งลืมขนมไว้
เลี้ยวขวาใช่ไหม
นะขวาดิซ้ายเขาไม่ให้เข้า
เขาห้ามจักรยาน ไหนบอกว่าพี่รถบอกว่ารถไม่เข้า
เออ ไม่เขารถคนงานไง
โอ้มีการวันนั้นมีการแกล้งลืมขนม ผมรีบเดี๋ยวพี่ไปเอาขนมแป๊บก่อน
นะ วางรถด้วย พี่ไก่ทิพย์มันไซส์เดียวกันไงมันเปลี่ยนกันได้เลย
แต่ถ้าให้ปั่นยาวๆไกลๆเนี่ยผมว่า
อ่ะฮะ
มันคือปั่นเล่นได้อยู่สัก10 โล20 โลเนี่ยโอเค
หมายความว่าไงวะ
ไกลๆไม่ไหวใช่ไหม
อืมไม่ไหวอ่ะมันจะเกิดความล้าไง
ลามันด้วยองศา
องศาแล้วมัน
ที่นั่งใช่ไหม
เขาบอกว่า
โอ้กัด
เหมือนกับปั่นแล้วดู
เจอ
ฮะ
ธรรมชาติชมนกชมไม้อะไรประมาณเนี้ย
เออ เนาะ ให้มันลื่นเริงไปแบบว่า
ไม่ต้องคิดอะไรมากแบบดีกว่าเดินอ่ะ
เออแน่นอนถ้าเดินรอบนึงก็อ้วกอะ
เออนั่น อันนี้ก็แบบอ๋อ
โอ้โหนี่ลมอันนี้มันจะเป็นแบบรอบใหญ่นะมันไอ้เมื่อกี้คือว้าวว้าวว้าวใช่ไหม
อ่ะ
ไอ้ตรงที่มหิดลอ่ะ
ครับ
คือว้าวอย่างเดียวเลยทุกจุดคือว้าวแต่อันนี้คือวู้ มันเหมือนกับมันได้ปั่นรอบใหญ่เนาะ ใช่ไหมโอ้โห
แอเรียมันกว้างมัน
เออ
แล้วมันก็
พื้นที่มันใหญ่
พี่เบนคืนได้ไหม
เปลี่ยน
<laughs> อะ
จอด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 
คือแล้ว
มันเหมือนแบบ ยิ่งปั่นยิ่งเหนื่อยว่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันผมก็ประมาณ
อ่ะเอาให้ชอบให้ชอบ
คือปั่นชิวๆอ่ะปั่นแบบดูไม้ดูธรรมชาติ
เออ เออ
ฮะ
อ่ะโอเคอยู่
อูนี่มัน ปั่นบดไข่อ่ะรู้จักใช่ไหม
เออ
เออ
เฮ้ยแต่พี่ได้นะคันเนี้ย
เหมือนปั่นบดไข่อ่ะ
บดเหรอ
เออ
มันก้มพอมันก้มน้ำหนักแล้วมันทิ้งตัวมาที่
ฮะ
เออ
ไข่ไง
เออ
รับรองไข่หายเคยปั่นจักรยานแล้วไข่หายไหม
ไม่เคยอ่ะมีแต่ไข่ด้าน
เออ ไข่ชา
จับ จับแล้วหาไม่เจออ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้สึกด้วยมันมี
เออ
เฮ้ยเออแต่มันหายไปแล้วเนี่ย
ฮะ
มันรู้สึกมัน
เฮ้ยผมยังอยู่
ไม่ใช่หมายถึงอารมณ์นั้นหายไปแล้ว
อ๋อ ปั่นนานๆตอนนี้ไม่ปวดก้นเลยใช่ไหมก้น
ไม่ปวดแล้ว
หายได้แล้วไปทางไหนดีทางนี้แล้วกันเนาะ ทางนู้น
ก็ผมขี่มอไซค์วันหนึ่งเป็น100 โลส่งของอ่ะ
มันไม่เหมือนกันเบาะมันมอไซค์เบาะมันใหญ่
โอ้แต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เจ็บแล้ว ไม่เมื่อย
โอ้โหนี่เขาเนี่ยเขาปั่นกันสุดยอดนะ คนอยู่แถวนี้นะ
อืม
นะ
อ๋อ
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
เออใช่อันนี้เป็นอะไรแบบนุ่มๆเงือบๆใช่อันเนี้ย
รู้ไหม ไหนอันนี้เหรอ
มันนุ่มๆเงือบๆนะ
เงือบแบบพูดถึงแบบ
เออ พอแล้วอย่างเงี้ย
<laughs>
คือกูต้องเสร็จอ่ะกูต้อง <laughs> ยังไงกูก็เสร็จอ่ะ
<laughs>
อ่ะทางนี้ดีกว่า
แต่นี้มันยังมี
ไปต่อ เข้าลกเข้าพงด้วยไง
ผมไม่เคยมาตรงนี้นะพี่
เหรอ
ผมไม่เคยผมเคยได้ยินแต่เขาบอกว่าปั่นในสวนก็สวนป้องกัน
อ๋อที่ตรงนี้ป่ะที่มีไอ้เข้อยู่ 5ตัว
แล้วคราวนั้นเราปั่นเอาเบนชี่มาปั่นเราไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้มา เราปั่นแค่เล็กนิดเดียวเอง
อ๋อเหรอ
ไม่ได้มามุดข้างในนี้
ไป
นี่พี่โหน่งรู้ทางจริงหรืออะไรเปล่าเนี่ย
หรือมั่ว
มั่ว บอกเลยว่ามั่ว ป้ายไม่มีบอกเลย
เอาหน้า
เดี๋ยวมันก็ไป มันก็อยู่ในนี้แหละ มันไม่มีทางออกหรอก
เอาจริงๆไหม ที่เคยมา <laughs> มันจะเป็นตรงนี้นิดหน่อย แล้วมันก็จะตัน
แล้วมันก็จะตัน
<laughs>
แล้วเราก็ต้องวนกลับ
เขาทำแล้วตรงนี้เขาทำแล้ว เขาทำอะไรเพิ่มไม่รู้
เหมือนน่าจะตัน
เนี่ยมาทิ้งขยะตรงนี้
เขาเอานี่มาลง ขี้ดินขี้แกบ
ยาก
อ้าวตายตันจริงๆ
เอา นี่
<laughs> เอ้ย
มีทางไปไหม
ไอ้เหี้ย
เอา
ตัน
พี่ต้องออกไปทางเนี้ย
ไหน
โธ่
แล้วไปเจอแยกแล้วพี่ก็เลี้ยวซ้าย
เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้แยกเมื่อกี้เลี้ยวขวาใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ไปซ้ายทีก็
อ๋อเนี่ยบอก
โอ้ตันจริงๆโอ้ย
วนได้อะพี่ต่อสวย
เมื่อกี้จะพูดเป็นลางตันแน่ตันแน่ นึกว่า รถจะออกไปเลาะนี่ได้
นึกว่าวนไปตรงนี้ได้
โอ้ย
ผู้นำเรา
ผิดทางผิดทาง เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรตรงนี้สวย
ขอโทษท่านผู้ชม
<laughs>
ถ้าใครมาทางนี้ก็โปรดรู้ไว้ว่า
เขาเอานี่มาลงไงเนี่ยเอาขี้ใบไม้ มาลงน่าจะถมมั้ง